สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสาน มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดแนวแซ่บอีกคือเก่า คนมักเส้นมาทางนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ ตำซั่วหอยแครงยักษ์ หรือว่าหอยแครงจักรพรรดิพี่น้อง แกะออกแล้วนะครับ เหลือแต่ตอนมันนะครับ แกะเปลือกแกะหยังออกเรียบร้อย จนว่าอันนี้เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ แกะหัก <laughs> ผักมีแค่นี้ครับ เมนูล้างตู้พี่น้อง มื้อนี้สั่งผักบ่ได้ ขนมจีนยังขายอยู่คือเก่าเด้อครับเด้อ โปรโมชั่น 6 ห่อ 230 บาท ปลายทางไม่บวกเพิ่ม โอนก็ไม่บวกเพิ่มนะครับ จากปกติ 270 บาท สามารถจับจองกันได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่มา บัดทีนี้มาแซ่บนำกันพุ้นน่ะ มีแต่ตอนใหญ่ๆ เด้อครับ หอยแครง คักๆ ยำกรุบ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 ดี พุ้น ขนมเส้นยาวเหนียวนุ่มมาก พี่น้องคอมเมนต์ว่าสนใจก็ได้ครับ ทางแฟนเพจ เดี๋ยวระบบดูดจะดูดเข้าแชทนะครับ แล้วพี่น้องก็ไปเช็คทางช่องแชทนะครับ โปรนี้ยังมีเรื่อยๆ อยู่นะครับ ฝนตกหัวก็เซา <laughs> ได้กินค่ำ กรุบกรุบกรุบดี แซ่บ บ่เหนียวเลยเด้อพี่น้องเด้อ หวาน อร่อย เพราะว่ามันสดครับ ผมให้เขาส่งผ่านรถรั้ว คำว่ารถรั้วคือ เขารับมาจากหม่องมัน แล้วก็ตรงมานี่เลยนะครับ ตรงมาหาเฮาเลย บ่แม่นรถควบคุมอุณหภูมินะ รถควบคุมอุณหภูมินี่ เขาจะจอดเปลี่ยนถังน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งอยู่ศูนย์กลาง สั่งหมึกมาก็ยังสดๆ อยู่เนาะ ใสๆ อยู่ เกรดซาซิมิ เพิ่นแถมมาให้นำนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ หังเงินบ่กล้ากินดิบ โอ้ย หนาม หนามใหญ่คักใหญ่แน่ ผักข่าก็ได้ เต็มปากเต็มคำ มื่นจักหน่อยครับ ต้องค่อยๆ ต้องจับกินเอา ยุง กินคำใดก็ยุงครับ หอยแครงประมาณ 30 โตนี่ล่ะ เพราะว่ารอบนี้ได้โตบ่ใหญ่เท่าที่ผมเคยกิน รอบที่ผมเคยกินเนี่ย 4-5 ตัวโล ได้รอบนี้อยู่ที่ประมาณเกือบๆ 10 ตัวโลพู้นล่ะครับ คะกันไป เพราะว่ามันพายุเข้าช่วงนี้ ผักก็ใกล้สิเปื่อยแล้ว สุดยอด อิ่มครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย มื้อนี้ไปแบบกินแบบฟาสต์แปดเลยพี่น้อง ฟ้าวหลาย ทั้งย้านค่ำ ทั้งมันสิมืดน่ะนะ แล้วภาพมันสิบ่เห็น พ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดี